อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ปารีสยังห่างไกลขยายสัญญาเอ็มบัปเป้ ปารีสแซงต์แชร์แมงยังห่างไกลกับการขยายสัญญาคีเลียนเอ็มบัปเป้ แม้นักเตะเพิ่งกลับมาซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่อีกครั้ง กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ เดินทางไปชมเกมลีกเอิงนัดเปิดสนามที่สนามปาร์คเดอแปลง ซึ่งทางปารีสแซงต์แชร์แมงทำได้เพียงเสมอลอริยงแบบโนสกอร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากนั้นเอ็มบัปเป้ก็ได้รับอนุญาตให้กลับมาซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่อีกครั้ง ท่ามกลางกระแสข่าวว่าการขยายสัญญาที่มีแนวโน้มดีขึ้นมากกว่าเดิม แต่ถึงกระนั้นเลกิปเผยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่า สถานการณ์เรื่องสัญญา ระหว่างกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส กับปารีสแซงต์แชร์แมงยังคงห่างไกลกับคำว่าตกลงหรือลุล่วง เพราะท่าทีนักเตะอย่างชัดเจนในเรื่องนี้ การหารือรอบล่าสุดเป็นเพียงการหาทางออกให้สถานการณ์คลี่คลาย ไม่ได้รวมการเจรจาเพื่อขยายสัญญาเข้าไปด้วย แต่นักเตะกับสโมสรหาทางออก ในส่วนของแผนงานด้านฟุตบอล โดยนักเตะยอมแลกกับการโดนลดบทบาทในทีมลงมา และเสนอว่าอยากช่วยทีมทำผลงานที่ดีช่วงต้นซีซั่น ส่วนกรณีขยายสัญญานั้นสื่อดังแดนน้ำหอมเชื่อว่ากองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปียังคงยึดมั่นรอให้หมดลงกลางปีหน้า เหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นตลอดในหลายเดือนที่ผ่านมา เรื่องดังกล่าวต้องรอดูท่าทีและการเดินเกมขั้นต่อไปของ PSG และคาดว่าน่าจะชัดเจนขึ้นหลังจากผ่านเกมเยือนตูรุสวันเสาร์นี้